อ่า
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.
สวัสดีครับ
The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamt I held you in my arms. And now that you're here, my dreams are waking.
หันหน้าหันหน้ามองมา
And I will keep
เรานั่งด้วยกันไหมมานั่งตักมา
you for all
ขึ้นมานั่งตัก
ค่ะ
ขึ้นมายืนยืนนั่งตักนั่ง
You are my sunshine, my only sunshine.
ของขวัญอะไรครับเปเป้
ขอบคุณครับเอาให้มามาหรือว่าไม่ต้องเอากลับไป
ที่บอกเป็นความลับสุดยอดใช่ไหม
นี่คือความลับสุดยอด
อ่ะ
แล้วป๊าป๊าจะถ่าย
อ่ะป้าถ่ายรูปให้อ่ะแชะแชะแชะอ่ะอ่ะอ่ะแกะเลยไหม
แกะเลยเหรอ
แกะของขวัญก่อนก็ได้อ่ะ
แกะตรงนี้เลยนะแกะตรงนี้เลยนะครับ
เปเป้ทำอะไรให้มาม่าครับเนี่ยโอ้ยเออ
จีน
อ๋อ
มามา
I
มามาบอกไอ้นี่
Question mark I love my mommy. I love my mommy.
Exclamation mark
ใช่ค่ะ Exclamation exclamation
โอ้ย
อันนี้ทำเองเหรออันนี้ทำเองเหรอ
ใช่ครับอันนี้เขามีแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้แป๊บไม่ต้องเขียนใช่ไหม ซี บี จี ครับแล้วอันนี้ด้วยค่ะ ไปทำมาให้แบบ
นี่คือความลับสุดยอดของเปเป้ใช่ไหม อ่ะโชว์กล้องหน่อยแล้ว
อ่าโชว์กล้องโชว์กล้องโชว์ผลงาน
อ้าวโห อ้าวโห
เก่งมาก
I love my mommy ใช่ไหม Peppe เตะเก่งมาก
ไม่ติดทีเดียวเตะ โดยไม่ใช้พลังเมื่อยขา
อืม
<laughs> โดยไม่ใช้พลังเมื่อยขา
ก็คือเปเป้เตะ jump side kick
เออจำ side kick เลยใช่ไหม
แต่บางเขาพูดว่า jump ชก side kick
อ๋อครับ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 
ก็คือเปเป้ jump side kick
อ่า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  เป็นไง เป็นไงมั่งหมาม้า
น่ารักมากครับ
ประทับใจไหม
ประทับใจประทับใจ
มา มามีลงไหว้กอดเลยเอ้ยไหว้
เอ
อ
กราบด้วยนะ
ย
ืม
นี่คุณครูซ้อมมาเหรอหรือว่าทำตามเพื่อน
อันนี้ไม่รู้ของใครเหมือนกันครับ
เออตากล้องเมื่อกี้มาถ่ายอ่ะลืม